บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก เวลานั้น กษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า เพราะพระนามของพระเยซูเจ้าเลื่องลือไป บางคนพูดว่า ยอห์นผู้ทำพิธีล้างได้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีอำนาจทำอัศจรรย์ได้ บางคนพูดว่าเขาคือเอลียาห์ บางคนก็พูดว่าเขาเป็นประกาศกคนหนึ่ง เหมือนกับประกาศกคนอื่น แต่เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินเช่นนี้ก็ตรัสว่า ยอห์นคนที่เราให้ตัดศีรษะได้กลับคืนชีพมาอีก กษัตริย์เฮโรดองค์นี้เคยทรงสั่งให้จับกุมยอห์นและล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพราะเรื่องของนางเฮโรเดียสภรรยาของฟิลิปพระอนุชา ซึ่งกษัตริย์เฮโรดทรงรับมาเป็นมเหสี ยอห์นเคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่า ไม่ถูกต้องที่พระองค์ทรงรับภรรยาของน้องชายมาเป็นมเหสี เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงฟังคำพูดของยอห์นทรงรู้สึกสับสน แต่ก็ทรงยินดีที่จะฟัง นางเฮโรเดียสได้โอกาสเมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงจัดให้มีงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และคนสำคัญในแคว้นกาลิลี ในวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสออกมาเต้นรำเป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์เฮโรด และเป็นที่พอใจของผู้รับเชิญ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่า ท่านอยากได้อะไรก็ขอมาเถิด เราจะให้ และยังทรงสาบานอีกว่า ท่านขออะไรเราก็จะให้ แม้จะเป็นครึ่งหนึ่งของอาณาจักรของเราก็ตาม หญิงสาวจึงออกไปถามมารดาว่า ลูกจะขออะไรดี มารดาตอบว่า จงขอศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง หญิงสาวจึงรีบกลับมาทูลกษัตริย์ทันทีว่า หม่อมฉันขอศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้างใส่ถาดมาให้เดี๋ยวนี้ กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่เพราะได้ทรงสาบานไว้ และเพราะทรงเห็นแก่ผู้รับเชิญ ไม่ทรงปรารถนาจะขัดใจหญิงสาว จึงทรงสั่งเพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอห์นมาทันที เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอห์นในคุกใส่ถาดนำให้หญิงสาว หญิงสาวจึงนำไปให้มารดา เมื่อบรรดาศิษย์ของยอห์นรู้เรื่องจึงมารับศพของยอห์นนำไปฝังไว้ในคูหา ข้อคิดจากพระวรสาร สิ่งที่ทำให้ทั้งกษัตริย์ดาวิดผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของบรรดากษัตริย์ และท่านยอห์นผู้ทำพิธีล้างโดดเด่นขึ้นท่ามกลางมนุษย์นั้น มิใช่เป็นเพียงกิจการภายนอกที่ท่านทั้งสองได้กระทำ แต่เป็นการเลือกสรรของพระเจ้า บวกรวมอย่างเป็นเนื้อเดียวกันกับที่ท่านเหล่านั้นฟัง ตอบรับ อยู่ใกล้ชิด และสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้า ผู้ทรงเป็นต้นธารแห่งความดีทั้งปวง สิ่งนี้ทำให้เราพบว่า กิจการอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นนิรันดร์นั้นเกิดจากการที่มนุษย์รวมอยู่ในพระเจ้า และกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ อนิจจากษัตริย์เฮโรดได้ทำตรงกันข้าม ดังนั้นขอให้เราตัดสินใจเลือกอีกครั้งที่จะทุ่มเทใจและกายทั้งครบของเราให้แด่พระเจ้าผู้ทรงรัก และมอบพระองค์ให้แก่เราทั้งครบในองค์พระบุตรเยซูคริสต์เจ้าเถิด